ใส่ตัวแล้วครับ โอ้โห เต็มลำ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ สามสี่สี่ เราก็นอนเปแบบชิวๆครับ ที่คำที่มาของคำว่าติดคิวยังกะรอลงอ้อย เจ้าฮีโน่ สอง เค ครับ กอง แหม่ลากลูกไปปิวอยู่แล้วนะ เราต้องนอนครับ นอนเพื่อว่าเขาจะได้ขับช้าๆให้เรา โอ้สามหกหก โอ้ ครับ เสียงไฮเทค น่าจะเครื่อง พี สิบเอ็ด นะเสียงนี้เนี่ย พี สิบเอ็ด แน่ๆครับ พอน้ำต่ำขนาดนี้ ช่วงล่างเซมเซตนอต นี่ครับเจ้าลักกี้ รอรอเลยครับ แหมคีนคีนดี นี่ไม่ต้องใช้ตะแกรงก็ทำแบบนี้เอานะถ้างบเยอะ วิกเตอร์วิกเตอร์ วิกเตอร์สามแปด นี่เจอรถคนดังวังลาดช้างครับข้างหลังเนี่ย เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ไม่รู้ว่าสามสี่สี่หรือว่า เอ โอ เก้า นะครับ เดี๋ยวเราดูให้นะ เอ โอ เก้า ซี ครับ เจอรถกระปู เสียเฟิร์สแล้วเสียเฟิร์ส น่าจะเป็นรถเสียเพชรครับ จาก จากอะไรนะ ท่าตะเกียบเนาะเคยวิ่งงานด้วยกันโอ้โหหล่อจัดเลยคันนี้